ช่างต่อลพบุรีนะครับ ทำอาชีพทำอู่ครับทำรถยนต์รับซ่อมรถยนต์ทั่วไปแล้วก็เซ็ตรถเพื่อการแข่งขันด้วยเหมือนอู่ทั่วๆไปนะครับก็คือ service รับซ่อมบำรุงทั่วไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเอ่อเช็คเบรกช่วงล่างคลัตช์อันนี้คืองานหลักส่วนงานที่เริ่มตั้งแต่แรกก็คือตามสายอาชีพหลักๆที่แรกเลยก็คือทำรถเพื่อการแข่งขันครับทั้งรถ circuit รถ quarter mile รถยนต์แต่มาตอนหลังนี่ก็เริ่มทำเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ด้วยแต่แต่แต่เป็นลักษณะรถแข่งนะครับไม่ได้ไม่ได้ทำรถไว้ให้ไปซิ่งบนท้องถนน ที่เริ่มแต่งแรกเลยจริงๆถ้าเด็กคำว่าเด็กวัยรุ่นขึ้นมาก็ต้องมาจากมอเตอร์ไซค์ก่อนโดยธรรมชาติเพราะเตี่ยซื้อจากคนขับให้แปดร้อยบาทแล้วผมก็มาแต่งมาลื้อมาอะไรรถขี่ได้ลื้ออะลื้อทิ้งเลยครับพอหลังจากผ่านผ่านยุคซิ่งมอเตอร์ไซค์ตามภาษาวัยรุ่นก็มีมีรถยนต์ก็เอารถที่บ้านเตี่ยครับแล้วก็มาวางเครื่องยนต์ไปแข่งตามในกรุงเทพบ้างแล้วก็มาเริ่มทำอู่ปรับแต่งรถแล้วก็ไปแข่งที่สนามแข่งรถต่างๆครับประสบการณ์มากขึ้นความสามารถเราก็ตามด้วยเราก็เริ่มขึ้นเข้าสู่ระดับ top top ของประเทศในรุ่นนั้นๆนะครับไม่ใช่ว่ารุ่นใหญ่สุดทั้งหมด ถ้วยรางวัลที่ที่ประทับใจมากที่สุดผมเป็นคนไทยนะครับก็ก็ต้องเป็นถ้วยพระราชทานของกษัตริย์ไทยเราหรือราชวงศ์ของไทยเราเพราะว่าก่อนที่ผมจะได้เนี่ยเตี่ยผมเคยถามว่าแข่งมาเยอะแยะเลยได้ถ้วยนู่นนี่นั่นได้เงินรางวัลมาสารพัดมาไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยถ้วยแล้วผมมาทำสำเร็จตอนที่เตี่ยผมเสียชีวิตไปแล้วสามเดือนถ้วยตรงนี้ผมมีความภูมิใจมากว่าถ้าเตี่ยผมยังอยู่เตี่ยผมคงจะต้องดีใจกับผมมากๆได้เป็นแชมป์ประเทศไทยในสองรุ่นใหญ่ของเบนซินในทั้งสองรุ่นเลยคนขับเอ่ยชื่อเขาหน่อยแล้วกันหยีอารมณ์เดียว รถใหญ่ไปไหมผมว่าณปัจจุบันเนี่ยเอ่อเอาง่ายๆสมัยก่อนตอนที่รถ รถยุคก่อนๆกับยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็จะดูตาม YouTube ตามหนังฝรั่งเนี่ยรถณปัจจุบันมันจะทรงมันจะเข้าไปทางพวกทางอเมริกาทางอเมริกาหรือรถเป็นใหญ่ๆค่อนข้างใหญ่คำว่าใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ให้มันเทอะทะนี่มันก็จะกว้างขวางในการใช้สอยข้างในมากขึ้นนั่งสมมติข้างหลังเรานั่งสามคนก็จริงแต่นั่งสามคนแบบเบียด นั่งสามคนแบบกว้างเอาเอาคันที่มาให้ทดลอง test test ได้เลยแล้วกันครับคล่องตัวใช้คำว่าคล่องตัวครับยังมีความคล่องตัวแบบสบายๆเลยครับอ่าฮะ ไม่ได้ใหญ่ไปครับ เออเครื่องยนต์มิตซูเนี่ยมันภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยมันมาตั้งแต่สมัยไซโคลนและสมัยก่อนเนี่ยที่มาเซตเทอร์โบเนี่ยมันไม่มีอะไรในประเทศไทยใช้คำนี้ได้เลยนะครับที่ว่าจะชนะไซโคลนมิตซูบิชิ แอล สองร้อย ไซโคลนเพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ตระกูลมิตซูบิชิเนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์ค่อนข้างแรงมาจากโรงงานโดยธรรมชาติปรับแต่งขึ้นได้แต่ทีนี้ถามว่ารถโรงงานโดยตัวเนี้ยที่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยตัวใหม่ที่ขับเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ เขาหลีจากตัวนั้นจาก สองพันห้าร้อย ตอนแรกมี สามพันสองร้อย ด้วย สองพันห้าร้อย ของมันเร็ว แล้วก็มาเป็น สองพันสี่ร้อย แต่ด้วยระบบ วาล์วต่างๆที่มันเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยแรงดันในรางเร็วที่มันมากขึ้นไม่ได้ด้อยเลยครับกำลังแรงม้าเหลือเฟือแรงแรงครับทันใจคนที่เป็นรถครอบครัวที่หัวใจสปอร์ตหน่อยวัยรุ่นหรือคนแก่ใจร้อนนิดนึงไอ้คำว่าใจร้อนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องวิ่งความเร็วสูงสุดนะครับแต่หมายถึงว่าคุณอาจจะมีความเร่งด่วนในการทำงานหรือต้องการไปให้เร็วหน่อยอัตราเร่งหรือเร่งแซงในที่คับขันเครื่องยนต์มันสามารถตอบสนองได้เร็ว แบบเหลือเชื่อครับต้องลองดูครับ มิตซูเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมันขึ้นชื่ออยู่แล้วอดีตนี่ก็คือปารีสดาก้าพรสวรรค์นู่นมิตซูบิชิทั้งนั้นครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีต่างๆจากสนามแข่งผมเนี่ยทำรถยนต์แข่งขันเนี่ยรถที่เราใช้ทุกทุกคนเนี่ยในในแม้กระทั่งรถธรรมดารถนู่นนี่นั่นแต่เขาเอาเทคโนโลยีมาจากไหนก็มาจากสนามแข่งขันเอ่อมิตซูบิชิเนี่ยมันขึ้นชื่อตั้งแต่ปารีสดาก้าช่วงล่างเนี่ยเกาะถนนดีเลยดีเลยใช้คำว่าดีเลยนะครับหมายถึงว่าคุณสามารถขับ รุนแรงก็ได้เปลี่ยนเลนกระทันหันได้ เอ่อ แล้วอันนี้ไม่ใช่เฉพาะช่วงล่างอย่างเดียวมันมีอิเล็กทรอนิกส์เข้ามามาจอยจากที่ผมลองขับดูนะครับก็คือมีอิเล็กทรอนิกส์ณปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างจากยุคสมัยก่อนมันไม่ได้มีคำว่าแหนบ โช้คอัพเท่านั้นอิเล็กทรอนิกส์จะทำให้รถคุณขับขี่ง่าย ระบบช่วงล่างเฟืองทวงเฟืองท้ายล็อกพวกพวกนี้มันมีผลหมดนะครับ limited slip ต่างๆ ระบบเบรกนะครับที่มา test drive เนี่ยก็ยังไม่ได้ไปใช้แบบคือขับไปแล้วกระทันหันรุนแรงอะไรขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าความนิ่มที่เท้าเนี่ยคำว่านิ่มที่เท้าหมายถึงว่าเมื่อเมื่อไหร่ที่เราแตะเนี่ยมีการดูดตอบสนองไหมอันเนี้ย ดีเลยแต่ถ้าเกิดบางบางเคสเนี่ยประมาณว่าเหยียบปุ๊บนิ่มแล้วอยู่ๆดูดปั๊บเลยเนี่ยทำให้การ control ชะลอความเร็วเนี่ยยากเพราะฉะนั้นถ้าเราเมื่อไหร่เราแตะแล้วมีการดูดของเบรกเพื่อชะลอความเร็วตามเท้าถ้าเราต้องการให้มันหยุดมากขึ้นเราดึงลงมาอีกนิดนึงแล้วมันตอบสนองได้ดีทำให้เราสามารถ control เบรกได้ได้นุ่มง่ายผู้หญิงก็ขับได้ง่ายอะไรประมาณนี้ครับ ชอบอะไรเลยเหรอเอ่ออันนี้พูดแบบตรงๆเลยกันเพราะว่าน้องเขยน้องสาวครอบครัวผมเนี่ยเขาก็ใช้มิตซูบิชิเอ่อรูปลักษณ์เนี่ยไอตัวใหม่เลยเนี่ยนะครับหมายถึงว่าโฉมล่าสุดเนี่ยขี่ผ่านมาหน้าอู่ผมเยอะมาก ไฟหน้านี่แบบสปอร์ตมากเหมือนเฉียวเลยลูกตาเหมือนตาคมมาก เอ่อลักษณะคอนโซล paddle shift ในการเปลี่ยนเกียร์เนี่ย โอเคเลยเหมือนขับรถสปอร์ตครับรถสปอร์ตที่ใช้งานได้หลากหลายเพราะผมเองก็ผมก็ชอบแนวรถสปอร์ตอยู่แล้ว เอ่อเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารจากที่ขับ อ่ะอันนี้คุยกันตรงๆไปเลยตัว ตัวสี่ประตูจะมีเสียงเข้ามากกว่า New Pajero อ่าครับแต่ไอ้คำว่ามีมากกว่า แต่ไม่ได้หมายความว่าดังมากจนจนไม่โอเคนะครับแต่หมายถึงว่าถ้าเปรียบเทียบเหมือนเหมือนตัวนั้นจะเงียบกว่านะผมอาจจะด้วย aerodynamic ตรงส่วนไหนไหมที่ทำให้มันเกิดเสียงที่ตรงที่ฝั่งแผงประตูอะไรประมาณนี้ครับหรืออาจจะเป็นเฉพาะคันที่ผมขับหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่าฮะ ครับ ทัศนวิสัยอ่ะรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเสา A เนี่ยค่อนข้าง ไม่ค่อยขวางอะไรมากมายอยู่แล้วเพราะว่าด้วยรูปลักษณ์มันลู่มาก มันจะทำให้สายตาเราเนี่ยโฟกัสได้ได้ค่อนข้างดีเอ่อแล้วก็เบาะเนี่ยจากที่นั่งเนี่ยก็รู้สึกสบาย แต่ผมก็ไม่ได้ ยังไม่ได้ขับระยะทางไกลว่าเออจะเมื่อยล้าไหมคือถ้าต้องการข้อมูลชัดๆเนี่ยมันต้องให้เวลากับรถพอสมควรอ่าเพราะว่าไอ้คำพูดเนี่ยจากที่ผมพูดเนี่ยผมก็พูดจากตรงๆเลยนะครับไม่ไม่ได้มามา มามาเป็นการคอมเมนต์เพื่อให้เครดิต ด้วยจากที่บริษัทเอารถมาให้ test อ่าผมพูดตรงๆอ่าเพราะว่าเราเป็นช่างคนที่มาดูเราเนี่ยเออพี่ต่อโอเคซื้อเลยอะไรเงี้ยแล้วเกิดอ้าวแล้วพี่ต่อทำไมมันเป็นอย่างนี้แต่ไอ้คำว่ามีเสียงเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากหรืออะไรต่ออะไรแต่เรื่องการประหยัดน้ำมันเอยอัตราเร่งเนี่ยโอเคข้อที่หนึ่งอัตราเร่งเนี่ยโอเคเลยด้วยซีซีเครื่องยนต์ แล้วก็การตอบสนองเกียร์ดีกว่าต้องใช้เรื่องเกียร์เนี่ยหมายถึงว่า paddle shift ในการเปลี่ยนเนี่ย กระชับ ไม่มีการ delay นานอ่าหมายถึงว่าเอ่อไอไอตัวที่ผมขับนี่คือเกียร์ออโต้นะครับหมายถึงว่า เปลี่ยนจากเกียร์หนึ่งไปเกียร์เกียร์สูงขึ้นเนี่ยพอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยไม่เอ่อการ delay เนี่ยน้อยตอบสนองเร็ว เหมือนว่าทันใจคนขับ แต่ยังคงความนุ่มนวลไม่ใช่เปลี่ยนกระแทกรุนแรงครับ ข้อดีข้อเสียแล้วณปัจจุบันเนี่ยรถโดยโดยส่วนมากเนี่ยรถแนวที่ที่เป็นครอบครัวใหญ่ๆหน่อยเนี่ยมันก็จะมีอยู่สอง choice ก็คือเป็นรถแนว New Pajero Sport ก็หมายถึงว่าเป็นรถเป็นเหมือนรถครอบครัวเป็นแวนไปเลยแล้วก็รถสี่ประตูตัวตัวที่ผมได้มาทดลอง test เนี่ยครับ คือตัวนี้สามารถบรรทุกของได้แล้วก็ครอบครัว ที่ไม่ใหญ่มากก็สามารถใช้ได้ดีและส่วนที่สำคัญ รถที่สูงเนี่ยมันทัศนวิสัยในการมองเนี่ยมันจะกว้างมันจะทำให้เรารู้สึกขับแล้วมันโปร่งสบายสบาย แล้วก็ อีกอย่างก็คือเครื่องยนต์ณปัจจุบันเนี่ยพยายามลดซีซีให้มันน้อยลง แต่คงสมรรถนะแรงม้าที่สูงเนี่ยเพราะฉะนั้นความคิดของผมคิดว่านะครับหมายถึงว่าลูกค้าทุก หรือคนที่ได้มาทดลองขับมิตซูบิชิไททันเนี่ย สมรรถนะกำลังเครื่องยนต์เนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว แต่สิ่งที่ผมคิดว่าคาดหวังว่าจะได้แน่นอนนะครับก็คือการประหยัดน้ำมันน่าจะได้เพราะว่าด้วยซีซีของเขาเหลือ สองพันสี่ร้อย ซีซี เผาไหม้หมดจด ด้วยแรงดันในรางเร็วค่อนข้างเยอะมาก อันนี้คือหลักเทคนิคทางเชิงกลนะครับ และส่วนการขับขี่รูปทรงเอ่ออันนี้เป็นนานาจิตตังของมนุษย์แล้วอาจจะชอบ สวยไม่สวยถูกใจแต่แต่ก็อยากให้มันทดลองขับเหมือนอย่างที่ผมได้ทดลองเนี่ยผม ผมได้ขับรถลูกค้าเยอะแต่ไม่ได้สัมผัสนานขนาดนี้เอ่อผมก็มีความรู้สึกว่ารถคันต่อไปถ้าถ้าแฟนผมอนุมัตินะผมอาจจะไปซื้อมิตซูมาใช้ dyno test ยี่ห้อ Dynojet ครับของอเมริกาก็มีทั้ง test รถยนต์และมอเตอร์ไซค์ ก็จะเป็นกราฟแรงม้าแต่ที่สำคัญคือปลอดภัยไม่ได้ไปลองบนท้องถนนก็ ทั้งใช้ในงานตัวเองด้วยไว้จูนรถลูกค้าตัวเองแล้วก็บริการให้เช่าอู่ไหนหรือ tuner ท่านไหนอยากจะทดลอง test รถหรือจะมาปรับจูนบน dyno ก็ใช้บริการได้ราคาไม่แพงครับ